สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับ Anews Time วันจันทร์ที่ 30 มกราคม 2566 นะครับเผลอแป๊บเดียวครับใกล้จะสิ้นเดือนอีกแล้ว สำหรับช่วง บ่ายแก่ๆเย็นๆวันนี้นะครับ 16:45 น.โดยประมาณแอดมินมีข่าวสาร มาเน้นย้ำให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบนะครับก็ต้องบอกว่ามีทั้งเก่าและใหม่นะครับที่กำลังจะดำเนินการอยู่แต่ว่ามาอัปเดตให้ทราบว่าความคืบหน้าไปถึงไหนแล้วกลุ่มไหน อยู่ระหว่างการโอนเงินกลุ่มไหนที่จะต้องรอนู่นนี่นั่นจากหน่วยงานภาครัฐก็มาเน้นย้ำให้ทราบนะครับเป็นประจำทุกวัน นะครับอาจจะมีบางวันที่ไม่ได้รายงานถ้าเกิดว่ามัน ข่าวสารมันเงียบเหงาจริงๆนะครับอย่างเช่นช่วงวันหยุดอย่างเงี้ยแอดมินก็อาจจะโดดงานบ้าง นะครับส่วนหัวใหญ่หลักใหญ่ใจความนะครับเรื่องวันนี้ก็เกี่ยวข้องกับการโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับจะพยายามอัปเดตทุกวันเพราะว่ามีจังหวัดที่จะได้รับการช่วยเหลือเนี่ย รวมกรุงเทพมหานครด้วย67จังหวัดนะครับบางจังหวัดก็ยังไม่ได้มีการแจ้งข้อมูลออกมาจากปภ.เพราะนั้นแอดมินก็จะพยายามทำความเข้าใจกับท่านผู้ชม บ่อยนิดนึงนะครับกลุ่มอื่นๆก็อย่าเพิ่งน้อยใจแล้วกันนะครับ รวมถึงโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐใหม่นะครับเราก็ยังรอคอย กระทรวงการคลังประกาศวันที่ให้เข้าไปเช็คสิทธิ์กันนะครับส่วนคลิปนี้เรื่องของบัตรสวัสดิการใหม่เนี่ยนะครับผมจะมาเน้นย้ำเรื่องของการผูกพร้อมเพย์หลายท่านมีความกังวลนะครับ บอกเอาไว้ตรงนี้ว่ายังไม่ต้องกังวลเดี๋ยวจะแนะนำวิธีให้สบายใจนะครับรวมถึง การเตรียมตัวว่าเอกสารอะไรสำคัญที่เราจะต้องเตรียมนะครับหลายคนอาจจะลืมไปแล้วว่ามันมีกลุ่มอยู่กลุ่มหนึ่งที่ พิเศษกว่าเพื่อนที่อาจจะต้องดูยุ่งยากและเหนื่อยกว่าเพื่อนนะครับเดี๋ยวจะมาเน้นย้ำให้ทราบนั่นก็คือกลุ่มที่จดทะเบียนสมรสไม่ได้หย่าเลิกรากันตามตัวไม่เจอนะครับ แล้วก็ทิ้งท้ายเน้นย้ำในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะครับบัตรสวัสดิการเก่ากับกลุ่มเปราะบางนะครับผมไปเริ่มกันที่ การจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับพรุ่งนี้ทางปภ.ก็แจ้งออกมาตั้งแต่เมื่อ3วันที่แล้วนะครับว่าวันที่31มกราคมเนี่ยจะมีการจ่ายเงินเยียวยาน้ำท่วมให้กับพื้นที่4จังหวัดนะครับซึ่งทางปภ.ศูนย์กลางได้ตรวจสอบข้อมูลและส่งรายชื่อให้กับธนาคารออมสินไปแล้วก็คือจังหวัดขอนแก่นเชียงใหม่พิษณุโลกและสุพรรณบุรี จำนวนทั้งสิ้น 12,728 ครัวเรือน ทั้ง4จังหวัดนี้ <coughs> สมมุตินะครับสมมุติว่าพรุ่งนี้4จังหวัดนี้ท่านผู้ชมไม่ได้เงิน มันจะมีอยู่2กรณีหลักๆก็คือ1โอนเงินไม่สำเร็จเนื่องจากท่านไม่ได้ผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนหรือ บัญชีธนาคารของท่านไม่เคลื่อนไหวอาจจะเคยผูกตั้งแต่สมัยเราไม่ทิ้งกันแล้วท่านก็ไม่มีความเคลื่อนไหวในบัญชีมันก็อาจจะมีปัญหาในการโอนเงินหรือกรณีที่2ข้อมูลของท่านมี มีข้อผิดพลาดบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเมื่อปภ.ตรวจสอบแล้วเนี่ย พบความผิดปกติ อาจจะเลขหลังบัตรเลขบัตรประชาชนอะไรไม่ตรงกับความเป็นจริงเนี่ยปภ.ศูนย์กลางเขาก็จะส่งกลับไปที่จังหวัด ก็อาจจะทำให้ท่านผู้ชมเนี่ยไม่ได้รับเงิน ในวันพรุ่งนี้นะครับในส่วนของ 4 จังหวัดดังกล่าว ก็คือขอนแก่นเชียงใหม่พิษณุโลกและสุพรรณบุรี นะครับ ก็รอรับเงินกัน ส่วนอีก 12 จังหวัดที่จ่อคิวนะครับใช้คำว่าจ่อคิวที่จะได้รับการ โอนเงินในครั้งต่อไปครั้งที่ 4 ครั้งที่5เนี่ยก็อีก 12 จังหวัดนะครับ 12 จังหวัดนี้ปภ.ส่วนกลางเนี่ยอยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลบัญชีรายชื่อครัวเรือนนะครับ ก็ประกอบไปด้วยนะครับสุโขทัยนครปฐมอ่างทองชัยภูมิเชียงรายสิงห์บุรีขอนแก่นสระบุรีอุทัยธานีนนทบุรีศรีสะเกษและพระนครศรีอยุธยาท่านผู้ชมจะสังเกตเห็นว่าพระนครศรีอยุธยาเนี่ย มีการโอนเงินครั้งที่1โอนเงินครั้งที่2ครั้งที่3ไม่มีแต่มาอยู่ใน12จังหวัดชุดหลังซึ่งอาจจะโอนครั้งที่4หรือครั้งที่5ก็ได้ ก็เหมือนที่ผมได้แนะนำไปเมื่อคลิปก่อนๆนะครับว่าการจ่ายเงินของบางจังหวัดเนี่ยอาจจะหลายรอบหลายครั้ง หลายรอบหลายครั้งก็สืบเนื่องมาจากที่บอกเมื่อสักครู่โอนเงินไม่ได้หรือข้อมูลไม่ถูกต้องปภ.ส่วนกลางตรวจสอบแล้วข้อมูลไม่ถูกต้องก็ส่งกลับไปที่จังหวัดนะครับอันนี้ก็อาจจะทำให้ท่านเนี่ย ไม่ได้รับเงิน ในรอบที่ปภ.แจ้งออกมา ส่วนจังหวัดอื่นๆที่ยังไม่ถึงรอบโอนนะครับถามแอดมินเข้ามาว่าจังหวัดไหนจังหวัดนี้ได้วันไหนจังหวัดนั้นได้เมื่อไหร่ ผมตอบไม่ได้นะครับผมก็ต้องรอข้อมูลจาก ทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยส่วนกลางซึ่งวันนี้ จะมาแนะนำช่องทางติดตามข้อมูลข่าวสารจากปภ.เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะครับ <coughs> จริงๆเนี่ยมีหลายช่องทางไม่ว่าจะเป็น Line Twitter TikTok Facebook YouTube เว็บไซต์มีทั้งหมด แต่เอาหลักๆที่ท่านผู้ชมน่าจะเล่นกันบ่อยหรือว่าเปิดมือถือมาแล้วเนี่ยติดตามข่าวสารบ่อยก็อันดับแรกเลยคือ Facebook ผมแปะลิงก์เอาไว้แทบจะทุกคลิปก็คือ Facebook กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็คือช่อง YouTube นะครับอันนี้เหมือนจะมีการรายงานความคืบหน้าการแจ้งเตือนภัยต่างๆท่านผู้ชมก็สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง YouTube นะครับชื่อช่องว่าสถานีข่าวปภ.นะครับไปกดติดตามได้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ที่คอมเมนต์แรกมีการรายงานแจ้งเตือนภัยทุก เรียกว่าครอบจักรวาลเลยของกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยรวมถึงการแจ้งโอนเงินเยียวยาน้ำท่วมด้วยนะครับท่านผู้ชมจะได้มีช่องทางในการรับข้อมูลข่าวสารจากหน่วยงานภาครัฐโดยตรงโดยที่ไม่ต้องฟังผมก็ได้นะครับนี่คือความชัดเจนที่ผมนำมาแจ้งให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบเกี่ยวกับเงินเยียวยาน้ำท่วมนะครับส่วนท่านใดที่สงสัยว่าเราจะได้รับเงินเมื่อไหร่สถานะเป็นอย่างไรนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้ สามารถติดตามสถานะได้นะครับในเว็บไซต์นี้ก็คือเว็บเดียวเลยเข้ามาแล้วก็กดที่เมนูสีเขียวตรงกลางนะครับติดตามสถานะ การ ช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยก็ใส่เลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักสถานะมันก็จะขึ้นบางท่านอาจจะขึ้นว่ารอตรวจสอบรอโอนเงินอะไรก็ว่ากันไปซึ่ง สถานะมันขึ้นว่ารอผมก็คงตอบได้แค่ว่าก็ต้องรอนะครับเพราะว่าผมเองก็นำข้อมูลจากปภ.มารายงานให้กับท่านผู้ชมได้รับทราบ ส่วนช่องทางนะครับอันนี้เป็นข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เว็บไซต์มีเว็บเดียวครับก็คือหน้าตาเมื่อตะกี้แหละเนี่ยหน้าตาเดียวนะครับเนี่ยหน้าตาเดียว นะครับมีเว็บเดียวนะย้ำว่าเว็บของปภ.มีเว็บเดียวระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับส่วนเว็บไซต์ท่านผู้ชมก็สามารถพิมพ์ตามหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ เนี่ย https เนี่ยนะครับ แล้วก็ slash ขีดเนี่ยนะครับแล้วก็ food 65 dot แล้วก็อะไรเนี่ย disaster ใช่ไหม .go.th นะครับ หรือครับติดต่อสอบถามตามเบอร์โทรศัพท์ของกองช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะครับเบอร์โทร 02 637 3511 นะครับอันนี้คือช่องทางที่ปภ.เปิดเอาไว้ก็คือมี2อย่างเว็บไซต์กับเบอร์โทรนะครับ หรือนะครับ ไม่ใช่หรืออันนี้แจ้งก่อนนะครับ4จังหวัดที่ว่านะครับอันนี้ก็ขอขอบคุณข้อมูลจาก ช่อง YouTube สถานีข่าวปภ.ด้วยนะครับได้ทำข้อมูลภาพนี้ขึ้นมาก็นำมาประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบกันนะครับ4จังหวัดที่จะได้รับการโอนเงินนะครับในวันพรุ่งนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็บอกว่าคาดว่าจะจ่ายเงินได้ภายใน31นะครับวันนี้30ก็ยังไม่มีใครได้แจ้งว่าได้รับเงินก็คงต้องรอเป็นพรุ่งนี้31มกราคมนะครับก็มีขอนแก่นเชียงใหม่พิษณุโลกแล้วก็สุพรรณบุรีนะครับนี่คือข้อมูลยืนยันนะครับยืนยันว่า เป็นข้อมูลที่ปภ.แจ้งออกมาโดยตรงนะครับผม ต่อไปครับ ไปพูดคุยเรื่องของโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐใหม่ปี 65 แอดมินขออนุญาตนำหน้าเว็บไซต์ ของ <coughs> โครงการลงทะเบียนขึ้นมา เว็บไซต์เนี่ยมีอยู่2เว็บ นะครับก็คือเว็บไซต์ welfare.mof.go.th กับเว็บไซต์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ .mof.go.th ทั้ง2เว็บไซต์นี้เมื่อท่านผู้ชมกดเข้ามาหน้าตา ถ้าท่านผู้ชมเข้าดูผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับเหมือนที่ผมเอาขึ้นมาให้ดูเนี่ยหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้เป็นแนวตั้ง นะครับเป็นโลโก้ของกระทรวงการคลังทางมุมซ้าย นะครับแล้วก็ชื่อโครงการนะครับแล้วก็มีระยะเวลาการลงทะเบียนการลงทะเบียนอันนี้สิ้นสุดแล้วเมนูสีเขียวอ่อนเนี่ยปิดไปแล้วก็เมนูสีส้มเนี่ยนะครับบอกว่าตรวจสอบสถานะการลงทะเบียนตรงนี้เนี่ย ให้ท่านผู้ชมรู้ว่านี่คือเว็บไซต์จะใช้คำว่ามีเว็บเดียวก็ได้แม้ว่าลิงก์ช่องทางการเข้าจะมีอยู่2เว็บก็อย่างที่บอกคือเว็บไซต์ Welfare กับเว็บไซต์บัตรสวัสดิการนะครับแล้วต่อด้วย .mof.go.th เนี่ย พอกดเข้ามาแล้วจะเหมือนกันทั้งหมดลงไปด้านล่างก็จะมีข้อมูลข่าวสารเอกสารต่างๆดาวน์โหลดแบบฟอร์มต่างๆนะครับคำถามที่พบบ่อยนะครับแล้วเลื่อนลงไปด้านล่างสุดของจอภาพมือถือเนี่ยนะครับก็จะมีช่องทางในการติดต่อ สำนักปลัดกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการของโครงการมีทั้งหมดท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารได้จากเว็บไซต์นี้ หรือที่เพจ Facebook กระทรวงการคลัง หรือเว็บไซต์ของกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลังเหล่านี้เป็นต้นนะครับสามารถดูได้เลยเพราะนั้น ข้อมูลณตอนนี้เกือบจะ 17 นาฬิกานะครับจากกระทรวงการคลังเนี่ยยังไม่ได้มีแจ้งออกมาว่า จะให้ เช็คสิทธิ์ได้เมื่อไหร่นะครับซึ่งท่านผู้ชมสามารถเข้ามาเช็คได้เอง แล้วคิดว่าเดี๋ยวพอกระทรวงการคลังประกาศนะครับหน้าเว็บไซต์น่าจะมีเมนูอุทธรณ์เพิ่มขึ้นมานะครับมีเมนูการอุทธรณ์เพิ่มขึ้นมาขออุทธรณ์ สำหรับคนที่ไม่ผ่านเพิ่มเติมขึ้นมานะครับหรืออย่างไรเนี่ยก็เดี๋ยวรอเว็บไซต์เขาอัปเดตตอนนี้ยังไม่มีอะไรอัปเดตก็เอามาให้ดูว่าหน้าตาของเว็บไซต์มันเป็นแบบนี้แล้วมีเว็บเดียวนะครับแม้ว่าช่องทางการเข้าจะมีลิงก์อยู่2ลิงก์ ใครที่เข้าไม่เป็นก็ไปที่หน่วยลงทะเบียนหน่วยไหนก็ได้ใกล้ที่ไหนไปที่นั่นครับกรุงไทยออมสินธกสที่ว่าการอำเภอ ทั้ง ที่ว่าการอำเภอทุกแห่งทั่วประเทศนะครับสำนักงานเขตกรุงเทพมหานครทั้ง50เขตศาลาว่าการเมืองพัทยาใกล้ที่ไหนไปที่นั่นให้เจ้าหน้าที่เขาเช็คให้ซึ่งพอไปเนี่ยเจ้าหน้าที่เขาก็เข้าเว็บนี้แหละครับเขาเข้าเว็บนี้แหละเขาก็อาจจะขอบัตรประชาชนเราแนะนำให้เรากรอก แล้วก็ตรวจสอบง่ายๆแค่นั้นเองหรืออีกช่องทางหนึ่งก็คือเบอร์โทรศัพท์แต่ที่ผมบอกนะครับก็เดี๋ยวใกล้วันแล้วเดี๋ยวผมจะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่งเบอร์โทรนี่เหมือนผมจะเอาขึ้นมาแล้วหรือเปล่านี่ นะครับนี่ เบอร์โทรในการตรวจสอบ สิทธิ์ว่าท่านผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยเบอร์โทรทั้งหมดเลยสำนักงานปลัดกระทรวงการคลังสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์บัตรสวัสดิการหรืออาจจะมีเบอร์ call center คู่สายเพิ่มเติมที่กระทรวงการคลังจะประกาศทั้งหมดทั้งมวลนะครับรอให้กระทรวงการคลังประกาศวันที่แน่นอนก่อนท่านผู้ชมค่อยโทรศัพท์ไปสอบถามในวันและเวลาราชการ นะครับเห็นไหมครับทั้งหมดเนี่ยมันมีช่องทางในการตรวจสอบสิทธิ์อยู่3ช่องทางด้วยกัน แล้วท่านผู้ชมที่สงสัยว่าแล้วการผูกพร้อมเพย์เนี่ยจะต้องผูกเลยหรือเปล่าเร่งรีบไหมไปทำทีหลังได้ไหมผมแนะนำง่ายๆนะครับใครที่เคยผูกบัญชีพร้อมเพย์กับเลขบัตรเป็นตัวประชาชน ถ้าเกิดว่าบัญชีของท่านท่านอยากจะเปลี่ยนแปลงเช่นบัญชีมันเคยไปผูกบัตรประชาชนกับบัญชีเก่าที่ท่านไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยผมแนะนำให้ท่านผู้ชมต้องเสียสละเวลานะครับไปที่ธนาคารเดิมไปยกเลิกซะ นะครับไปยกเลิกการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนซะแล้ว ก็มาผูกพร้อมเพย์กับบัญชีใหม่เอาเลขบัตรประชาชนมาผูกพร้อมเพย์กับบัญชีใหม่ทำเองได้ก็ทำผ่าน mobile banking ทำเองไม่ได้ก็ไปที่ธนาคารเจ้าที่เขาทำให้ นะครับแต่ว่าท่านใดที่ยังไม่ได้เปิด ขออภัยแต่ว่าท่านใดที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์ แนะนำครับไม่ต้องรีบ รอตรวจสอบสถานะก่อนรอตรวจสอบสิทธิ์ก่อนถ้าเกิดสถานะขึ้นว่าท่านผ่านท่านค่อยเอาบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดไปยืนยันตัวตนที่ธนาคารกรุงไทยออมสินธกส.นะครับแล้วก็ให้เจ้าที่เขาทำการผูกพร้อมเพย์ให้เสร็จสรรพเลย นะครับ บางท่านบอกว่าไม่มีบัญชีธนาคารจะทำอย่างไรมีวิธีไหมตอนนี้ต้องบอกว่ายังไม่มีครับ กระทรวงการคลังบอกว่าต้องผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนแต่อย่างที่ผมบอกครับ ถ้ายังไม่มีบัญชีธนาคารก็ไม่ต้องเร่งรีบเพราะกระทรวงการคลังบอกว่า เป็นการผูกไว้เนื่องจากเพื่อ รับ ความช่วยเหลือซึ่งมันอาจจะเป็นความช่วยเหลือที่เป็นเงินสดที่สามารถกดเป็นเงินสดได้ บัตรประชาชนยังไม่สามารถกดบัตรประชาชนของประเทศไทยยังไม่สามารถกดเป็นเงินสดได้แต่รูดซื้อสินค้าได้แต่มันกดเงินสดไม่ได้ ก็จะต้องใช้วิธีโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนเห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้ผูกก็ไม่ต้องเร่งรีบนะครับมีเวลาก็ค่อยไปเปิดบัญชีนะเปิดบัญชีแล้วก็ให้เจ้าที่เขาผูกกับเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสิทธิสวัสดิการที่ยังอยู่ในวงเงินการช่วยเหลือของบัตรสวัสดิการเนี่ยนะครับหลักๆก็คือเงินค่าน้ำค่าไฟซึ่งก็อาจจะขยายต่อไปแต่ช่องทางมันจะไม่ใช่เข้าบัตรสวัสดิการแล้ววันที่18เนี่ยทุกวันที่18มันจะเข้าบัตรสวัสดิการใช่ไหมครับไอ้100ค่าน้ำกับไอ้ไม่เกิน315บาทค่าไฟอ่ะ แต่ว่าหลังจากนี้ มันย้ายมาใช้สิทธิ์บัตรผ่านบัตรประชาชนมันก็จะต้องเข้าบัญชีด้วยระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนใครที่ขอความช่วยเหลือค่าน้ำค่าไฟไว้เนี่ยก็เดี๋ยวต้องรอติดตามความชัดเจนอีกครั้งหนึ่งว่าบัตรใหม่เนี่ย จะสามารถต่อเนื่องหรือต้องไปแจ้งเรื่องที่การไฟฟ้าใหม่อันนี้เดี๋ยวรอก่อนนะครับรอก่อนเดี๋ยวแจ้งให้ทราบ รวมถึงเงินเพิ่มเบี้ยความพิการของผู้พิการนะครับ ก็ทุกวันที่22เข้าบัตรสวัสดิการเห็นไหมครับมันก็จะต้องใช้วิธีการโอนเข้าระบบพร้อมเพย์ที่ผูกกับเลขบัตรประชาชนแบบนี้เป็นต้นนะครับรายละเอียดทั้งหมดรอให้กระทรวงการคลังประกาศที่เป็นทางการเดี๋ยวผมจะมารายงานให้ทราบอีกครั้งหนึ่ง ส่วนการเตรียมตัวนะครับในช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าท่านผู้ชมไม่ต้องทำอะไรมากนะครับรอ1รอกระทรวงการคลังประกาศวันที่แล้วก็เข้าไปเช็คสิทธิ์ถ้าผ่านก็บัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดที่ยังไม่หมดอายุไปยืนยันตัวตนนะครับที่กรุงไทยออมสินธกส.สาขาไหนก็ได้ใกล้บ้าน ถ้าไม่ผ่านก็เข้าสู่กระบวนการอุทธรณ์นะครับ ทีนี้บัตรประชาชนเนี่ยของใครใกล้จะหมดอายุนะครับของใครใกล้จะหมดอายุผมแนะนำนะครับทำได้ให้ไปทำได้ให้ไปทำนะครับตรวจสอบสถานะก่อนก็ได้แล้วก็ไปทำซะ ไปทำบัตรใหม่เช่นมันถ้าผมจำไม่ผิดนะถ้าผมจำไม่ผิดกฎระเบียบของการทำบัตรประชาชนใหม่เนี่ยน่าจะทำได้ล่วงหน้า 60 วันหรือ 90 วันเนี่ยไม่แน่ใจ นะครับแต่60 วันเนี่ยแน่ๆ60 วันนี่ทำได้นะครับเช่นเหลืออีก2 เดือนบัตรจะหมดอายุเนี่ยท่านผู้ชมสามารถไป ทำได้เลย ไม่ต้องรอเพื่อที่ว่ามันทำอีกครั้งหนึ่งมันก็ใช้ได้หลายปีใช่ไหมครับ6 ปี 7 ปีนู่นน่ะก็ใช้ยาวเลยแต่ถ้าท่านผู้ชมไปยืนยันตัวตน แล้วคือบัตรอีก2 เดือนจะหมดอายุแล้วท่านผู้ชมไปยืนยันตัวตนอย่างเงี้ย พอเสร็จแล้วเดี๋ยวมันก็จะต้องวิ่งหลายรอบอ่ะในความรู้สึกผมนะ ท่านผู้ชมนึกออกไหม อีก2เดือนบัตรจะหมดอายุเช่นบัตรของท่านผู้ชมจะหมดอายุเดือนเมษาสมมุตินะเดือนเมษา ท่านผู้ชม ประกาศผลเสร็จท่านผู้ชมไปยืนยันตัวตนในช่วงเดือนกุมภา ก็ใช้สิทธิ์ได้แค่มีนาเอาเมษาก็จะหมดบัตรหมดอายุก็ต้องไปทำบัตรใหม่ก็ อาจจะต้องไปยืนยันตัวตนอีกหรือเปล่า อันนี้ก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าการทำบัตรใหม่เรื่องข้อมูลในบัตรผมก็ไม่แน่ใจว่าฐานข้อมูลทะเบียนราษฎร์จะมีปัญหาหรือเปล่ามันมีอยู่แล้วแหละนะครับเพราะนั้นนี่คือคำแนะนำเรื่องของบัตรประจำตัวประชาชนนะครับเตรียมให้พร้อมแบบสมาร์ทการ์ด ใครที่ใกล้หมดอายุทำได้ก็ไปทำนะครับถ้าถึงเกณฑ์ที่เขาสามารถให้ทำใหม่ได้นะครับ ทีนี้เอกสารสำคัญอย่างหนึ่งที่ผมจะแจ้งเนี่ยคนอื่นไม่ต้องเตรียมครับแต่มันมีอยู่หนึ่งกลุ่มที่จะต้องเตรียมเอกสารที่สำคัญ นั่นก็คือกลุ่มที่จดทะเบียนสมรสไม่ได้หย่าเลิกรากันตามตัวไม่เจอแล้ว ทางกระทรวงการคลังเสนอครม.ในช่วงปลายปีที่แล้ว ให้สามารถ ยื่น ลงทะเบียนได้โดยแนบหนังสือประกอบการพิจารณา นะครับและหนังสือประกอบการพิจารณาของกลุ่มนี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีกำนันผู้ใหญ่บ้านหรือเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยเซ็นรับรองไม่เหมือนกลุ่มเปราะบาง คนกลุ่มนี้คือกลุ่มที่อยู่ใน กลุ่มจดทะเบียนสมรส ไม่ได้หย่าเลิกรากันตามตัวไม่เจอและอายุต่ำกว่า60ปี ไม่ได้เป็นผู้พิการไม่ได้เป็นผู้ป่วยติดเตียงคือไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางอายุต่ำกว่า60ปีและไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบาง ท่านจะต้องแนบเอกสารอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งไอ้คำว่าอย่างใดอย่างหนึ่งใครที่สามารถไปตามตัวได้นะครับไปตามตัวคู่สมรสได้ในภายหลังจากลงทะเบียนก็ดำเนินการหย่าให้แล้วเสร็จแล้วก็เตรียม สำเนาทะเบียนหย่าเอาไว้ เดี๋ยวรอ วันที่เรา ตรวจสอบสิทธิ์ถ้าผ่านก็เอาสำเนา ใบหย่าใบสำคัญใบหย่านั้นไปยืนยันตัวตนพร้อมกับบัตรประชาชนเราด้วยแต่ถ้าเกิดว่าท่านตรวจสอบแล้วไม่ผ่านอันนั้นก็ท่านก็ต้องอุทธรณ์ก่อนแล้วค่อยว่ากันนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านจะต้องเตรียม แล้วถ้าไม่มีใบหย่าล่ะมันตามตัวกันไม่เจอจริงๆ หาตัวกันไม่ได้แล้วเป็น10ปีแล้วเลิกรากันแล้วไม่รู้มันไปมีครอบครัวใหม่หรือมันไปอยู่ต่างประเทศหรือมันอาจจะล้มหายตายจากกันไปอันนี้ไม่ได้แช่งนะแต่ว่าคือมันหาตัวไม่เจอจริงๆจะทำยังไง ก็ต้องรอครับรอว่ากระทรวงการคลังจะมีข้อกำหนดให้แนบเอกสารอะไร เพราะในข้อกำหนดของมติครม.เมื่อครั้งที่กระทรวงการคลังเสนอมติครม.เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยนะครับข้อกำหนดเกี่ยวกับกลุ่มที่ จดทะเบียนสมรสเลิกรากันตามตัวไม่เจอเนี่ยมันแยกเป็น2กลุ่ม ใช่ไหมครับกลุ่มแรกคือกลุ่มเปราะบางคือกลุ่มผู้ อายุ60ปีขึ้นไปเป็นผู้พิการผู้ป่วยติดเตียงอันนี้คือกลุ่มเปราะบางกลุ่มนี้หนังสือประกอบการพิจารณาจะมีเจ้าหน้าที่ของกระทรวงมหาดไทยเซ็นรับรองอันนี้ไม่มีปัญหาไม่ต้องเตรียมอะไร ไม่ต้องเตรียมอะไรถ้าผ่านก็เอาบัตรประชาชนไปยืนยันตัวตนอย่างเดียว นะครับ แต่ว่าอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มเปราะบางอายุต่ำกว่า60ปีนี่แหละ ก็ต้องใช้เอกสารอย่างใดอย่างหนึ่งก็คือใบสำคัญใบหย่าหรือไม่ก็เอกสารที่กระทรวงการคลังกำหนดซึ่งเรายังไม่ทราบว่ากระทรวงการคลังจะให้ใช้เอกสารอะไร ก็ถ้ารู้แล้วเดี๋ยวจะรายงานให้ทราบหรือกระทรวงการคลังจะ ยกสิทธิ์ตรงนี้ให้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูนะครับ นั่นคือสิ่งที่ กลุ่มผู้ลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐใหม่จะต้องทราบก่อนในช่วงที่เรารอกระทรวงการคลังประกาศวันที่ซึ่งณตอนนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับผม อ้าวทิ้งท้าย <coughs> แถมให้อีกนิดนึงขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ก็คือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่านะครับเดี๋ยววันมะรืนนี้วัน พุธนะครับวันพุธที่1กุมภาพันธ์ นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่าเงินรูดซื้อสินค้า200 300ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเงินค่าพาหนะรถไฟ500รถทัวร์500นะครับกรุงเทพปริมณฑลรถไฟฟ้าขสมกอีก500ก็ใช้ได้เหมือนเดิมนะครับเงินค่าก๊าซหุงต้ม100 บาทต่อ3เดือนก็ยังใช้ได้นะครับมกราคมกุมภามีนาสะดวกเมื่อไหร่ไปใช้ นะครับแต่ถ้าเกิดว่าบัตรใหม่เขาประกาศใช้เดือนมีนาเนี่ยก็อดนะค่าก๊าซเนี่ยเพราะนั้นถ้าใช้ได้ในช่วงเดือนกุมภาก็ใช้แต่ถ้าใช้ไม่ได้ก็ต้องทำใจนะครับเพราะหลายแห่ง ร้านแก๊สที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยมันหายากซะเหลือเกินนะครับกระทรวงการคลังก็ถ้าได้ยินเสียงนี้ก็กรุณาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงด้วยแล้วกันนะครับ แล้วก็เงินวันที่18นะครับค่าน้ำค่าไฟ ก็ตามนั้นตามจริงไปแล้วก็เงินวันที่22เพิ่มเบี้ยความพิการนะครับก็ยังได้ปกติมีเท่านี้นะครับไม่มีเงินเพิ่มพิเศษอะไรสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเก่านะครับ ส่วนกลุ่มเปราะบางนะครับเงินเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยยังชีพผู้พิการและเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดถึง6ขวบก็เข้าวันที่10กุมภาพันธ์นะครับถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันอังคาร นะครับก็เข้าบัญชีของ ทุกท่านโดยตรงแต่ถ้าใครรับเป็นเงินสดที่อบต.เทศบาล สำนักงานเขตก็ อาจจะล่าช้าออกไปนะครับก็แจ้งให้ทราบแต่เพียงเท่านี้นะครับนี่คือข้อมูลข่าวสารที่สำคัญสำหรับกลุ่มต่างๆนะครับ แล้วก็มีเงินประกันราคาข้าวก็มีแค่ข้าวหอมมะลินอกพื้นที่ที่ได้รับเงินส่วนต่าง300กว่าบาทนะครับก็เดี๋ยวน่าจะได้รับประมาณสักวันพุธเป็นต้นไป นะครับแล้วก็ ประกันราคาข้าวงวดที่17ก็รอประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงในวันศุกร์ก็ไล่ลำดับไปทุกๆ7วันแบบนี้นะครับผม ส่วนกลุ่มอื่นๆก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามข้อมูลข่าวสารจาก Anews Time นะครับท้ายที่สุดนี้เหมือนเช่นเคยครับอำนวยอวยพรให้ทุกท่านปลอดโรคปลอดภัยโดยทั่วกันรวยๆเฮงๆโดยทั่วหน้าพบกันใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ